แข้งซ้ายสูงครับก้องธรณีโดนแข้งซ้ายของก้องธรณีครับโดนขวาของสิงห์ครับแต่ทางซ้ายนะครับโดนสับขาของก้องครับเชื่อว่าแฟนหมัดมวยยุคนั้นครับไม่มีใครไม่รู้จักนะครับยิงหมัดซ้ายและแข้งซ้ายวางตามแบบแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างก้องธรณีส.สมหมายครับจะปะทะสิงห์พลันชัยนะครับชกกันในศึกทีเด็ด99ครับประจำวันอังคารที่ 9 กรกฎาคม พ.ศ. 2562 ครับณเวทีลุมพินีครับคู่นี้เป็นมวยต่างศึกต่างสายนะครับในพิกัด 124 ปอนด์ครับ ก้องธรณีครับนักชกจากอำเภอชนแดนครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับในขณะนั้นวัย 22 ปีครับส่วนสิงห์จากทุ่งสงนะครับนครศรีธรรมราชครับในขณะนั้นวัย 23 ปีครับเรามาดูในยกที่ 1 ครับ เบียดเข้าหาสิงห์ฝ่ายน้ำเงินครับสำหรับสิงห์รายนี้ครับสิงห์พลันชัยนะครับสมัยหนึ่งก็ถือว่าเป็นนักชกที่ชื่อชั้นสดแรงครับเจ้าของเสื้อสามารถนะครับ 17 ไฟไร้พ่ายครับ ก็ขึ้นแท่นเป็นมวยเงินแสนแถวหน้านะครับเป็นประเภทศอกคมเข่าในเหนียวแน่นครับ ส่วนก้องธรณีครับก็เป็นประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องครับชกในเชิงตั้งรับจับทางดีครับ วันนี้ดูว่าจะลอยกว่านะครับ เป็นมวยฝีมือที่หมัดศอกอันตรายครับก้องธรณีรายนี้นะครับอาวุธนี่หนักเอาเรื่องเอาการครับกดแข้งซ้ายของก้องธรณีครับ มีความนิ่งและความแม่นเป็นจุดขายครับนักชกรายนี้ครับ
หมัดมวยแล้วครับ
ขยับเข้าไปครับ
ก็ใช้สายตา
ก็ซ้ายกับขวานะครับ
ตัดสินนะครับ
ก้องธรณีนี่เป็นมวยซ้ายธรรมชาติครับโดนขวาของสิงห์ครับ
มีดุลพินิจ
แต่ช่วงหลังครับที่เราเห็นนะครับก้องธรณีครับชกในวันลุมพินีครับสามารถยืนได้ซ้ายขวานะครับ
ของกรรมการผู้ตัดสิน
ก็เพิ่งปรับมาล่อเป้าเป็นมวยขวาและยืนขวาได้ช่วงปี 2 ปีนี้เองครับ มีพัฒนาการขึ้นมาครับสำหรับก้องธรณีครับ ขยับขยับครับยืนกันใกล้ๆครับอย่างไรครับสิงห์พลิกออกมาครับ อย่างที่บอกนะครับสิงห์ครับมวยจากทางใต้นครครับก็แน่นอนครับเป็นมวยของนายหัวโกเดพลันชัยนะครับ มวยพวกชื่อคำพยางค์เดียวสมัยหนึ่งนะครับสิงห์แสนครับฉลามนะครับเขี้ยวครับพวกนี้ครับล้วนแล้วแต่เป็นมวยเงินแสนแนวหน้าทั้งสิ้นครับ อย่างไรครับโดนหมัดของก้องธรณีครับ
ริ้วนะครับ
ขยับขยับเข้าไปครับ
ในยก3
ส่วนก้องธรณีครับก็เป็นศิษย์รักนะครับของคุณสมหมายสกุลเมตตาโดนหมัดซ้ายครับของก้องธรณีครับ
ได้4 ปอนด์นะครับ
ศิษย์รักของสมหมายแห่งทุ่งบางกะปินะครับ
พ่ายน็อกในยกแรก
ก็ค่ายใหญ่ค่ายดังน้ำเลี้ยงดีทั้งคู่ครับ
99 ครับ
ขยับขยับเข้าไปครับ
นพราชแดง
ว่ากันว่านะครับสิงห์ลายนี้ครับไม่ชอบมวยซ้ายครับแพ้ทางซ้ายนะครับโดนสับขาของก้องครับจากสถิตินะครับแพ้เพชรดำก็มวยซ้ายนะครับแพ้2ไฟติดครับ ขยับขยับเข้าไปครับเจอกระแทกยับครับ
น่าสนใจทีเดียว
ซ้ายกับขวานะครับการ์ดนี่หันหน้าเข้าหากันครับใครออกก่อนและเข้าเป้าก็เต็มๆนะครับ
ต่างศึก
แต่ใครออกแล้วหลุดครับก็มีสิทธิ์โดนสวนได้ง่ายๆนะครับแข้งซ้ายสูงครับก้องธรณี
เนี่ย
พยายามจะเล่นการคอ
แนวหน้าของเมืองไทย
อย่างที่บอกนะครับสมัยหนึ่งครับ17ไฟนี่ไร้พ่ายครับเจ้าของแชมป์ช่อง7สีนะครับเชื่อว่าแฟนหมัดมวยยุคนั้นครับไม่มีใครไม่รู้จักนะครับยิงหมัดซ้ายและแข้งซ้ายวางตามแบบกล้อง ชุดนี้สวยครับ มีเหลือบมองเวลานิดๆนะครับ แต่ช่วงหลังนะครับก็ถือว่าร่างกายกรอบครับสำหรับสิงห์นะครับฟอร์มในขณะนั้นครับ3ไฟครับพ่ายน็อกลวดนะครับโดนไปลงท่าเดียวครับ และไฟนี้ก็เป็นไฟสุดท้ายครับของสิงห์พลานชัยนะครับ สภาพร่างกายนี่กรอบครับกำศึกมาเยอะนะครับและบวกกับสภาพจิตใจครับโดนถีบซ้ายของก้องครับ ขยับเดินต่อครับสิงห์ เบียดเบียดเข้าไปครับ นวมนี่ไปหากันเลยนะครับขยับขยับยังไงพยายามบวกหมัดครับก้อง เบียดเดินเข้าหาสิงห์ ก็หมดยกแรกครับ แต่ช่วงสิงห์ปิดปีนะครับสิงห์ลายนี้ครับเคยผัดแพ้ผชนะกับพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมาแล้วครับปะทะเพชรดำนะครับปะทะมงคลชัยครับ ผ่านมวยอย่างพวกสปรินเตอร์แป่งกองป่าครับเรามาดูกันต่อยกที่2ครับ เบียดเบียดเข้าหาครับ ขยับเข้าไปครับ ยกนี้เกิดอะไรขึ้นกับสิงห์ครับ พยายามหวดขวามาไม่โดนครับสิงห์แข้งซ้ายสูงครับยังไงครับเตะทั้งกาดทั้งบังนะครับ ยังทะลุไปเมาได้ครับ แขนนี่กระทบหน้านะครับก็ถึงกับเมาครับ ก็ร่างกายสภาพร่างกายนี่ถือว่ากรอบแล้วนะครับสำหรับสิงห์ครับ4ไฟนี่พ่ายน็อกรวดครับ และไฟนี้ก็เป็นไฟสุดท้ายของสิงห์ครับ แข้งนี้ถือว่าหวดได้หนักหน่วงรุนแรงจริงๆครับ ไม่ได้เกร็งแขนนะครับพอแขนไปกระทบหน้าก็เมาได้ครับ ยิงแขนนักมวยแข็งอยู่แล้วด้วยครับแขนตัวเองนะครับ ก็ดูครับลุกขึ้นมายังเมาอยู่เลยครับสิงห์ สี่ไฟยังเกิดไม่ได้ครับถึงกับต้องเลิกมวยไปเลยนะครับโดนแข้งนี้แข้งเดียวครับสิงห์พลันชัยครับ ดูครับยังไม่ฟื้นนะครับสิงห์ต้องนอนครับ เนี่ยสภาพร่างกายนะครับสังขารครับอย่างว่าครับตอนสดๆนี่ก็17ไฟไร้พ่ายครับเสื้อสามารถก็คลองมาแล้วนะครับ ช่อง7สีก็คลองมาแล้วครับ ดูครับแข้งซ้ายแข้งนี้ครับ แขนกระทบหน้าครับ ไม่ได้เกร็งแขนไว้ด้วยครับลูกอย่างนี้นะครับแสงมณีก็เคยโดนมาแล้วครับโดนตะวันฉายนะครับเตะทั้งกาดทั้งบังครับ แขนบล็อกไม่ดีนะครับไม่ได้เกร็งครับ ก็เรียบร้อยไปครับ ส่วนก้องธรณีรายนี้ครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับก่อนที่จะมาโด่งดังในวันลุมพินีครับฟอร์มในขณะนั้นครับ2ไฟต์ก่อนหน้าครับก็เพิ่งป้องกันแชมป์122และดำเนินครับกับเผด็จศึกก.กัมปนาทมาครับ ไฟต์นี้จึงต้องชกในเวท124ครับเพราะว่าถ้าต่ำกว่า122นะครับเป็นการชกนอกรอบครับ และถ้าแพ้น็อกนะครับแชมป์กระเด็นทันทีครับจึงต้องกินช่างขึ้นไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ